ตัวนี้เป็นเครื่องนึ่ง JBIMED นะครับขนาด ยี่สิบสี่ ลิตร ตัวนี้ไม่มี dry นะครับ มี sterilize อย่างเดียว ตัวนี้ก็คือเวลา ตัวเวลาในการที่เรา sterilize อันนี้ถ้าอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เราก็ตั้งไว้ สามสิบ ตัวนี้เป็นเพชเป็นตัว pressure gauge นะครับ จะบ่งบอกตอนที่เราตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ต้องขึ้นประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ บ่งบอกแรงดัน ตัวนี้ถ้าในกรณีเข็มขึ้นห้ามเปิดทุกกรณี ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวตั้งอุณหภูมิ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้โชว์อุณหภูมินะครับ จะโชว์เป็นตัว pressure แทน เพราะนั้นมันจะสัมประสิทธิ์กัน ถ้าอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เราตั้งตรงนี้ pressure gauge ขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้นะครับ สถานะตัวนี้คือสถานะไฟต่างๆฮีเตอร์ทำงาน อันนี้ในไฟอยู่ในกระบวนการ sterilize นี่ตัวปิดเปิด ตัวนี้ตัวถ่ายน้ำนะครับ sterilize ทุกแปดรอบในกรณีน้ำกลั่นนะครับ ถ่ายน้ำออกตรงนี้ อันนี้เป็นถ่ายน้ำมาเปิดดูตัวนี้เป็นตัวปิดนะครับ เปิด สองตัวบนนี้ เป็น <coughs> safety valve ในกรณีแรงดันเกินนะครับ ไอ้น้ำก็จะออกมาทางนี้ ก็เรียก safety valve สิ่งที่จะให้มาในนี้ก็คือนี่นะครับ ชั้นสำหรับ เป็นชั้นสแตนเลสสำหรับใส่ อุปกรณ์ที่จะเข้าห้องนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ฮีเตอร์ เวลาใช้งานนะครับ เราก็เติมน้ำเข้าไปให้เสมอกับขอบตรงนี้ นี่นะครับ ให้ท่วมมิเตอร์เสมอขอบตรงนี้แล้วก็ใส่ ใส่ใส่ชิ้นงานที่จะเข้าไปทำการ sterilize ตรงนี้ก็เป็นตัวเกี่ยว ล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ไปปัญหาคือ ใช้ไปสักสองเดือนสามเดือนก็ใส่จาระบีเติมจาระบีตรงเกลียวตรงนี้นะครับ ออก เมื่อ เมื่อกระบวนการทำงานเสร็จแล้ว sterilize เสร็จแล้ว complete เนี่ยเวลาเราจะเปิดตัวเนี้ยถ้าในกรณีที่ pressure ยังค้างอยู่นะครับเราจะรีบใช้ก็มายกตรงนี้ ยกเพื่อจะลดแรงดันในห้องนึ่งนะครับแต่เมื่อเราจะกลับไปใช้งานนึ่งในรอบต่อไปแล้วกลับมาปิด ตัวนี้เป็นเครื่องนึ่งด้วยแรงดันในน้ำขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรตัวนี้ไม่มี dry นะครับ sterilize เดียว เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะห่อเซตจากซองหรือผ้าเนี่ย ตัวอุปกรณ์อาจจะตัวห่อเซตอาจจะมีเปียก แต่ถ้าเป็นกรรไกรอย่างเดียวเพียวๆเราไม่ได้ไม่ได้ห่อหุ้มเนี่ยก็โอเคนะครับประมาณนี้